Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ สอง ครับ หลักสูตรเข้มข้น เจ็ด สัปดาห์สำหรับผู้นำที่พร้อมฝ่าวิกฤตธุรกิจ เสริมทักษะจำเป็นทั้งกลยุทธ์ การเงินข้อมูล การบริหารคนนะครับนำไปใช้ได้จริงทันที เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับทายาทธุรกิจและผู้นำรุ่นใหม่นะครับพิเศษรุ่นนี้เรามี Networking กับ A นิ้วกลมด้วยนะครับอ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า ไลน์ Official at Mission to the Moon ครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ five minutes ในวันนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเป็นบทความเกี่ยวกับเรื่อง เรซูเม่ นะฮะผมไปเจอบทความที่ชื่อว่า Resumes are dying here's what's replacing them นะครับ George Siokas คือก็บอกว่าแบบนี้ฮะ เรซูเม่ที่เป็น กระดาษ เอ สี่ ปกติที่เราใช้เนี่ยนะครับมันมันมันแบนเกินไปมันไม่มีมิตินะฮะแต่ว่าเราก็ใช้มันมาตลอด นะฮะแต่ปัจจุบันนี้เราพบว่าไอ้เรซูเม่อย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนอย่างที่เราอยากได้นะครับหรือมันมีวิธีอื่นที่ให้ข้อมูลได้เยอะกว่า นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเวลาเรา ใช้ระบบ tracking ที่เรียกว่า applicant tracking system ในการหา keyword ต่างๆนะครับบางทีคนจำนวนมากเนี่ยรู้ว่าเนี่ยบริษัทหาต้องการหา keyword นี้ก็ใส่ keyword เข้าไป นะฮะทั้งที่ตัวเองอาจจะทำแบบนั้นไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยมันทำให้กระบวนการในการ ติดตามค้นหาของ เอช อาร์ หรือของ Recruiter เนี่ยบางทีมันก็ไม่แม่นยำเท่าที่ควรนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งฝั่ง Recruiter เองทั้งฝั่งคนสมัครงานเองเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการอื่นเนี่ยอาจจะได้ผล อย่างน้อยควบคู่ไปกับเรซูเม่แบบดั้งเดิมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือเรซูเม่วิดีโอฮะ เรซูเม่วิดีโอเนี่ย คือการเล่าเรื่องผ่าน ผ่านคลิปนะฮะ แล้วก็การใช้เรซูเม่วิดีโอเนี่ยมันช่วย ทำให้เห็นจุดแข็ง แบบแบบที่เรซูเม่ดั้งเดิมทำไม่ได้นะครับบุคลิกภาพในการสื่อสารรูปแบบการสื่อสารนะครับนายจ้างเนี่ยพอมองวิดีโอปุ๊บนะอาจจะพอบอกเห็นภาพได้เลยว่า ผู้สมัครเนี่ยจะเข้ากับ culture ที่นี่หรือเปล่านะครับ แล้วก็รูปแบบวิดีโอเนี่ยยังช่วยให้ผู้จ้างนะครับสามารถเข้าสู่ขั้นตอนการสัมภาษณ์ได้เร็วขึ้นด้วยแทนที่จะเสี่ยงกับการแบบว่าต้องนัดมาแล้วเจอกันโอ้โหแบบ มันไว้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็เร็วขึ้นและคิดว่าช่วยเรื่องนี้ได้มากด้วยนะครับ แล้วก็บางอย่างสามารถถามล่วงหน้าได้ด้วยก็คือถามไปก่อนเลยแล้วให้ผู้ สมัครเนี่ยตอบมาก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะช่วยประหยัดทั้งค่าเดินทางมาสัมภาษณ์งานอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ได้เห็นมุมมองที่ปกติเราไม่เห็นจากกระดาษ เอ สี่ อีกอันนึงนอกเหนือจาก เรซูเม่เนี่ยคือ online presence นะครับ online presence ก็คือการปรากฏตัวออนไลน์ของเรา online presence เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับนายจ้างกับ recruiter เนี่ยนะฮะหลังจากดูเรซูเม่แล้วเนี่ย คนจำนวนมากไปดูด้วยว่าคนเหล่านี้มี มี online presence เป็นยังไงบ้างผู้สมัครนะครับเช่น วิธีการนำเสนอเรื่องราวนะครับแนวคิดของเขาเกี่ยวกับเรื่องอ่าบางคนสมมุติทำคอนเทนต์ออนไลน์ก็อาจจะเห็นในแนวคิดว่าเออคนนี้มีแนวคิดที่แบบมีวินัยสมมติแนวคิดเรื่องวินัยสำคัญสำหรับเขาเช่นโอ้คนนี้ไปดูนะนะฮะโอ้ลงรูปวิ่งทุกวันเลย นะครับการที่คนเรามันตื่นมาวิ่งในทุกวันเนี่ยนะฮะมันก็ไม่รู้ทำงานเก่งมาไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะบอกได้เกี่ยวกับคนนี้คือเขาเป็นคนมีวินัย นะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ online presence ก็ยังพูดถึงเรื่องอื่นด้วยเช่นมุมมองต่อเรื่องราวต่างๆใน ในที่เกิดขึ้นผ่านโซเชียลมีเดีย นะครับอย่างไรก็ดีนะเขาบอกว่า มันมีอีกนะฮะก็คือ online portfolio นะครับสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์หรืออะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยเสริมนะครับให้ผู้จ้างเนี่ยจะรู้สึกว่าเออคนนี้ก็มีมิติที่หลากหลายแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าใช้คำว่ามันจะมันก็จะมามามาเพิ่มเติมแล้วกันนะเป็นตัวเสริมแต่มีข้อกังวลเยอะนะครับข้อกังวลประมาณว่า อ่ะการใช้วิดีโอเนี่ยมันอาจจะถูกเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่า ถ้าใช้วิดีโอเรา คือมนุษย์เรามันตัดสินคนตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะเวลาเราเห็นปุ๊บเราไม่ชอบวิธีการพูดของเขาเราไม่ชอบวิธีการใช้คำศัพท์ของเขา หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเออ ตัดคนนี้ตกไปก่อนก็เป็นไปได้ นะครับอีกการหนึ่งคือคนกังวลเรื่องของความเป็นส่วนตัวคือหลายคนยังอยากจะแยกสิ่งที่พวกเขาโพสต์ออนไลน์แม้ว่าจะเปิดสาธารณะก็ตามเนี่ย กับ ตัวตนที่ทำงาน นะฮะหลายคนก็บอกว่าแยกกันได้ไหมเพราะว่าฉันแบบเป็นแบบนึงฉันก็ไม่อยากจะดึงตัวตนนี้มาอยู่ที่ทำงานแต่พูดจริงนะโลกตอนนี้ ขอบเขตเนี่ยมันจะเบลอไปเรื่อยๆนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะแต่ฉันทำอะไรออนไลน์ก็ไม่ได้เป็นธุระของนายจ้างนี่นะก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกขอบเขตมันเบลอมากขึ้นเรื่อยๆแนะนำแล้วกันนะฮะสำหรับ Podcast เขาจบด้วยคำแนะนำที่น่าสนใจเขาบอกว่า เอ่อสำหรับผู้ที่กำลังหางานนะครับควรจะมี online presence ที่แข็งแรงโดยเฉพาะโดยเฉพาะนะ LinkedIn นะฮะ สองก็คือ ลองพิจารณาในการสร้าง portfolio ออนไลน์ดูนะครับสามนะฮะระวังโซเชียลมีเดียของตัวเองนิดหนึ่งเพราะว่านายจ้างอาจจะไปดูโดยเฉพาะ status ที่คุณตั้งเป็น Public นะครับสี่คือ ลองทำวิดีโอเรซูเม่ก็ได้นะแต่ลองทำแบบมืออาชีพดูไม่เสียหายที่จะลองทำนะครับ แล้วก็ ห้านะครับเน้นการแสดงทักษะจริงมากกว่าการบรรยายว่าคุณทำอะไรเป็น เช่น สมมุติคุณบอกว่าคุณ พูดภาษาจีนได้เนี่ยนะฮะแทนที่จะบอกว่าเราพูดภาษาจีนได้ในระดับ business ลองลองลองทำเรซูเม่ออนไลน์เป็นภาษาจีนดูเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับ recruiter เอช อาร์ บริษัทที่จะจ้างงานนะครับข้อที่หนึ่งถ้าจะใช้ออนไลน์เรซูเม่ ต้องระมัดระวังเรื่องการเลือกปฏิบัติอ่านะครับเพราะว่า คือไอ้คนคิดอาจจะคิดด้วยเจตนาที่ดีแต่ก็ต้องระวัง นะครับอันที่สองคือ คนที่ พูดเก่งนำเสนอเก่งไม่ได้แปลว่าทำงานเก่งต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับอันที่สามคือต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนในการ พูดถึงเรื่องข้อมูลส่วนตัวนะครับสี่คือไอ้วิดีโอพวกนี้เป็นแค่ส่วนเสริมไม่ได้ทดแทนเรซูเม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับเชื่อว่ามันจะเริ่มมีเทรนด์แบบนี้มากขึ้นเราก็เริ่มอาจจะเห็นมากขึ้นเราอาจจะเห็นการสมัครงานที่หลากหลายมากขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที